ในทางแพทย์แผนจีนเชื่อว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายเราจะมีการแปรเปลี่ยนเราอยากจะเน้นให้คนไข้เนี่ยดูแลสองระบบทั้งภายในและภายนอกนะครับงดทานพวกของเย็นน้ำเย็นพวกนี้นะครับเพราะในทางแพทย์แผนจีนเชื่อว่าของเย็นพวกนี้จะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่มีการย่อยการดูดซึมที่ดีสวัสดีครับผมหมอบูธนะครับเป็นแพทย์แผนจีนจากกายาสะคลินิกนะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายเกี่ยวกับเรื่องเวชศาสตร์การชะลอวัยกับทางแพทย์แผนจีนนะครับในทางแพทย์แผนจีนเชื่อว่าเมื่อเราอายุมากขึ้นร่างกายเราจะมีการแปรเปลี่ยนสมดุลต่างๆในร่างกายเราจะผิดปกติไปสมดุลยินหยางแปรเปลี่ยนเพราะฉะนั้นในทางแพทย์แผนจีนเราจะมีการรักษาโดยการปรับสมดุลต่างๆของร่างกายให้กลับมาสมดุลเหมือนเดิมเพื่อเป็นการชะลอวัยนะครับโดยการรักษาทางแพทย์แผนจีนนะครับเราอยากจะเน้นให้คนไข้เนี่ยดูแลสองระบบทั้งภายในและภายนอกนะครับโดยการดูแลจากภายนอกเนี่ยหมออยากจะแนะนำให้คนไข้เนี่ยเป็นการปรับพฤติกรรมในชีวิตประจำวันนะครับโดยข้อแรกเนี่ยหมออยากจะให้ปรับเรื่องการนอนหลับพักผ่อนเราจะต้องมีการนอนหลับพักผ่อนที่เพียงพออย่างน้อยก็คือ หกถึงแปด ชั่วโมงต่อวันช่วงเวลาที่เราควรจะมีการนอนนะครับคือช่วงสามทุ่มเป็นต้นไปนะครับเพราะจะเป็นช่วงเวลาการทำงานของพวกเยื่อหุ้มหัวใจปอดพวกถุงน้ำดีพวกนี้นะครับเพราะฉะนั้นช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมแก่การนอนมากที่สุดร่างกายเราเนี่ยจะสอดคล้องกับธรรมชาติจะมีการแปรเปลี่ยนตามเวลาต่างๆเพราะฉะนั้นเนี่ยในช่วงเวลาต่างๆของวันเนี่ยเราจะมีช่วงอวัยวะการทำงานต่างๆของร่างกายเนี่ยที่ไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นในช่วงเวลาสามทุ่มช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่ดีที่สุดในการนอนนะครับต่อมาข้อที่สองนะครับก็จะเป็นเรื่องการดูแลการทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะงดทานพวกของเย็นน้ำเย็นพวกนี้นะครับเพราะในทางแพทย์แผนจีนเชื่อว่าของเย็นพวกนี้จะทำให้ร่างกายเนี่ยไม่มีการย่อยการดูดซึมที่ดีงดทานพวกของมันของทอดของหมักดองตรงนี้ด้วยเช่นกันนะครับต่อมาข้อที่สามนะครับก็จะเป็นการดูแลเกี่ยวกับเรื่องอารมณ์ภาวะจิตใจจะต้องไม่เครียดเกินไปอาจจะหากิจกรรมผ่อนคลายทำการออกกำลังกายก็ช่วยได้นะครับโดยในทางแพทย์แผนจีนเราจะมีการออกกำลังกายที่เรียกว่าชี่กงคล้ายๆกับการทำโยคะก็จะเป็นการฝึกสมาธิช่วยให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นนะครับต่อมาในการรักษาดูแลเกี่ยวกับทางภายในนะครับโดยในทางแพทย์แผนจีนเนี่ยเราก็จะมีการทำหัตถการตั้งแต่การฝังเข็มรวมถึงกับการจ่ายยาสมุนไพรจีนนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนนี้นะครับการฝังเข็มหรือการทานยาจีนก็จะช่วยปรับสมดุลภายในร่างกายปรับสมดุลยินหยางให้สมดุลมากขึ้นช่วยให้ร่างกายเนี่ยกลับมาแข็งแรงได้ปกติแล้วก็ช่วยชะลอวัยได้เช่นเดียวกันนะครับ